สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Charoenjit Podcast Prosperous Invest Prosperous Mind เจริญลงทุนกับ Charoenjit ครับ วันนี้พบกันเป็น episode ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ก็ กลับมาพบกันในวันทำการสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ ก็วันนี้ตลาดหุ้นยังเปิดอีกหนึ่งวันนะครับ แต่ว่าก็เป็นช่วงปลายปีแล้วนะครับ วันทำการสุดท้ายนะครับ ในบรรยากาศส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แบบนี้นะครับ จะ ขออนุญาตมารีวิวนะครับ มาพูดถึง การทำพอดแคสต์นะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยผ่านมา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า episode เนี่ยอยากจะขออนุญาตมารีวิวว่ามี episode ไหนที่ส่วนตัวผมนะครับ มีความชื่นชอบนะครับ อยากจะมาอัปเดตสัก ยี่สิบ อันดับนะครับ ยี่สิบ พอด ยี่สิบ episode นะครับต้อนรับปี สองพันยี่สิบ ด้วยนะครับ ก็ อยากจะมาถือว่ามาได้มาเล่าให้ฟังนะครับ ว่า episode ไหนเป็นยังไง แล้วก็มีความชื่นชอบมากน้อยขนาดไหนเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ เริ่มเลยนะครับ แน่นอนนะครับ ก็ที่ชอบที่มีความประทับใจแรกสุดเลยนะครับ ก็เป็น episode หนึ่งนะครับ episode แรกเลยนะครับ ไม่มีชื่อด้วยนะครับ เป็น episode ที่ ตั้งชื่อตาม ชื่อ podcast นะครับ ก็คือ Prosperous Invest Prosperous Mind นะครับ ก็เริ่มทำ episode แรกถ้า มาไล่เรียงดูเนี่ย episode แรกน่าจะเป็น episode ที่สั้นที่สุดด้วยนะครับ แค่ สาม นาทีกว่านะครับ ใครที่ได้เข้ามาฟังพอดแคสต์นี้นะครับ อยากจะลองฟัง จุดเริ่มต้นนะครับ ก็ลองไปฟังดูนะครับ episode หนึ่งจะเห็นว่าการพูดนี่จะค่อนข้างจะ แข็งแข็งมากเลยนะฮะก็ลองไปฟังดูนะครับ ตอนนั้นยังไม่ค่อยมีประสบการณ์นะครับ ตื่นเต้นด้วยนะครับ ก็ เป็นเป็น ความประทับใจนะครับสำหรับการพูดเริ่มต้น episode แรกตั้งแต่ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ ก็ มาจนถึง episode นี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า episode ถัดมาครับ episode ที่เจ็ดนะครับ episode นี้พูดเกี่ยวกับตัวหุ้นทิสโก้ครับ ที่ประทับใจเพราะว่าเป็นตัวหุ้นที่จริงๆในส่วนตัวในแง่ของคำแนะนำเนี่ยเป็นเป็นหุ้นที่ติดตามมาตลอดในหลายๆปีหลังเลยนะครับ เพราะว่า หุ้นทิสโก้เนี่ยจะเป็นหุ้นที่ให้ผลตอบแทน ค่อนข้างดีในช่วงก่อนการจ่ายปันผลนะครับ แล้ว episode ที่เจ็ดนี้ ก็เป็น episode ที่ผมไป เก็บรวบรวมข้อมูลนะครับ เอามาคำนวณคำนวณอะไรต่างๆ แล้วก็ออกมาเป็น ผล การ วิเคราะห์แล้วก็เอามานำเสนอให้กับผู้ฟังได้ฟังนะครับซึ่งก็ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าใน episode ใน Podcast ของเราเนี่ยก็จะมีข้อมูลมาจากหลายแหล่งนะครับอาจจะมาจากบทความต่างประเทศอาจจะมาจาก ข่าวสารในประเทศอาจจะมาจากบทวิเคราะห์ของนักวิเคราะห์หลักทรัพย์นะครับแต่ก็จะมีส่วนหนึ่งที่นำมาจากข้อมูลที่ผมได้หยิบจับเอามาคิดแล้วก็วิเคราะห์แล้วก็เอามานำเสนอให้กับนักลงทุนทุกท่านแต่ว่าข้อมูลก็เป็นข้อมูลจริงที่เกิดขึ้นในตลาด episode ที่เจ็ด episode ที่เกี่ยวกับ Tisco ก็เป็นเรื่องของการเก็งกำไรเงินปันผลนะครับก็ เก็บรวบรวมข้อมูลมาแล้วก็มาพูดให้กับนักลงทุนฟังก็ ก็ถือว่า ประทับใจนะครับก็เป็น episode ที่หยิบเอาข้อมูลมาทำแรกๆเลยนะครับ episode ถัดมานะครับ episode ที่สิบหกนะครับ episode นี้เนี่ย เป็นการอธิบายเรื่องของการตั้งราคา เอ ที โอ เอ ที ซี สำหรับระบบการซื้อขายใน ตลาดหุ้นบ้านเรานะครับซึ่ง ใน episode ที่สิบหกนี้เนี่ยที่ประทับใจก็คือเป็น episode แรกที่มีการใส่ jingle ใส่ตัวดนตรี มาในหัวท้ายนะครับในตั้งแต่ episode หนึ่งถึง episode ที่สิบห้าเนี่ยก็จะพูดแบบทื่อๆเลยเปิดมาพูดเลยนะครับพอ episode ที่สิบหกเนี่ยก็ได้เอาดนตรีมาใส่ก็รู้สึกว่าเอ่อก็มีการคั่นบรรยากาศให้กับผู้ฟังทุกท่านก่อนที่จะนำเข้าสู่เนื้อหาส่วนเนื้อหาที่พูดเนี่ยก็เป็นการพูดที่มาจากประสบการณ์ในการ ในการทำงานนะครับแล้วก็จริงๆแล้วมันก็คือมีหลักการของมันอยู่แหละแต่ว่าก็พูดจากภาพที่เห็นเอามา แนะนำให้ ผู้ลงทุนทุกท่านได้ฟังนะครับก็เป็นอีก episode หนึ่งที่ประทับใจนะครับ episode ถัดมานะครับ ข้ามมา episode ที่สามสิบเจ็ดนะครับจริงๆระหว่างนี้เนี่ยก็ก็ก็มีการพูดหลาย episode ที่น่าประทับใจนะครับไม่ว่าจะเป็นบาง episode ที่ ได้เริ่มต้นเอาพวกภาพหน้าปกที่มีการตกแต่งด้วยตัวเองเนี่ยก็ก็เอามาใส่อันนี้ก็ก็ก็เป็นการพัฒนาการที่ดีขึ้นหรือมีช่วงที่ไปเดินทางไปต่างประเทศก็เอา Podcast ไปอัดด้วยนะครับก็ก็เป็นข้อที่น่าประทับใจเหมือนกันแต่ว่าถ้ามา episode ที่สามสิบเจ็ดเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของผลตอบแทนตลาดหุ้นช่วงสงกรานต์นะครับอันนี้ก็เป็นการที่ นำเอาข้อมูลเนี่ย มาพูดเหมือนกันนำเอาข้อมูลจากตลาดจริงเนี่ยเก็บมาคำนวณแล้วก็มาพูดให้นักลงทุนได้ฟังเหมือนกันแต่ว่ามันพิเศษตรงที่ว่า episode นี้เนี่ยเคยที่จะเป็นพูดเขียนไว้เป็นบทความไว้แล้วในปีก่อนหน้านั้นแล้วก็เอาบทความเนี้ยมาพูดแล้วก็มาเหมือนกับเปลี่ยนแปลงข้อมูลให้มันทันสมัยมากขึ้นแล้วก็เอามาพูดได้ก็คือความประทับใจจาก episode นี้ก็คือเป็นข้อมูลที่ดึงมาจากบทความแล้วก็เอามาพูดให้กับนักลงทุนได้ฟังนะครับก็ episode ที่สามสิบเจ็ดครับเกี่ยวกับผลตอบแทนของตลาดหุ้นช่วงสงกรานต์นะครับข้ามมาอีกนิดนึงเป็น episode ที่สี่สิบนะครับ เป็นเกี่ยวกับเรื่อง Naked Short Selling นะครับการขาย Short Selling โดยที่ไม่มีหุ้นในมือนะครับข้อนี้เนี่ยที่ประทับใจก็คือว่า เป็น episode หนึ่งที่นึกขึ้นนึกนึกออกว่ามี ผู้ฟังหลังไมค์มาอยากจะให้พูดเรื่องนี้ก็เราก็ไปหาข้อมูลแล้วก็เอามาพูดก็เป็นความประทับใจหนึ่งนะครับแล้วก็เรียนผู้ฟังทุกท่านนะครับถ้ามีข้อมูลตรงไหนที่เกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนนะครับเกี่ยวกับ ในแง่มุมที่พอดแคสต์เราพูดถึงเป็นประจำเนี่ยถ้าอยากจะฟังแง่มุมไหนเนี่ยก็สามารถที่จะ หลังไมค์นะครับหรือว่า inbox เข้ามาได้นะครับในช่องทางต่างๆนะครับผมมีเพจ Charoenjit อยู่นะครับก็ตามชื่อเลยนะครับหรือว่าจะ คอมเมนต์มาก็ได้ในในช่องทางของที่ทุกท่านได้ฟังนะครับก็สามารถที่จะพูดคุยสื่อสารกันเข้ามาได้เช่นเดียวกันนะครับ episode ที่สี่สิบก็เป็น episode หนึ่งที่ประทับใจ episode ที่ข้ามมา episode ที่ห้าสิบนะครับ episode ที่ห้าสิบนี่มันก็เป็นห้าสิบ episode แรกนะครับ episode ห้าสิบก็เป็น ครั้งหนึ่งที่เอาผลงาน เกี่ยวกับหุ้นที่ได้พูดถึงตั้งแต่ episode หนึ่งถึงสี่สิบเก้าคือทุกแต่ละ episode เนี่ยบางทีไม่ได้พูดถึงเรื่องหุ้นทุก episode นะครับแต่ว่าจะมีบาง episode ที่พูดเรื่องหุ้นเป็นที่เฉพาะเจาะจง เมื่อครบห้าสิบ episode เนี่ยก็จะมีการมารีวิวว่าไอ้หุ้นที่เราพูดไปณจากวันที่พูดเนี่ยนับจากวันที่พูดเนี่ยมาจนถึงวันที่เราพูด episode ที่ห้าสิบเนี่ยหุ้นเหล่านั้นมีผลตอบแทน ดีหรือไม่ดี ให้ผลตอบแทนมากน้อยขนาดไหนก็เป็นการที่จะได้รีวิวแล้วก็ได้ดูผลงานที่ได้พูดพูดคุยไปด้วยว่าสามารถนำเนื้อหาที่ดีมาให้นักลงทุนได้ฟังมากน้อยขนาดไหนนะครับมันก็สื่อสารออกมา ตอบออกมาเป็นตัวผลตอบแทนของหุ้นที่พูดนะครับก็ห้าสิบ episode episode ที่ห้าสิบก็พูดเกี่ยวกับหุ้นที่พูดมาทั้งหมดแล้วก็เลยกลายมาเป็นธรรมเนียมว่าทุกๆ episode ที่ห้าสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบก็จะมีการเอาหุ้นในห้าสิบ episode ก่อนหน้าเนี่ยมาพูดรีวิวให้ฟังเช่นเดียวกันนะครับ ข้ามมาสู่ episode ที่ หกสิบหกนะครับ episode ที่หกสิบหกเนี่ย ช่วงนั้นเนี่ยมีการ เรื่องของกฎหมายกฎเกณฑ์ที่จะมีการจัดเก็บภาษี ดอกเบี้ย ของกองทุนรวมตราสารหนี้มีการเก็บภาษี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ episode นี้น่าประทับใจตรงที่ว่า สามารถที่จะเอาเรื่องการลงทุนอื่นๆที่อยู่นอกเหนือจากตลาดหุ้น นะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่ กระทบกับนักลงทุนเป็นวงกว้างซึ่งไม่ได้เฉพาะเจาะจงกับนักลงทุนที่อยู่ในตลาดหุ้นเท่านั้นนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ผมก็สามารถไปศึกษามาแล้วก็เอามาเล่ากับให้กับนักลงทุนได้ฟังซึ่งก็ขยายวงออกจากตลาดหุ้นออกไปเป็นเรื่องของเอ่อการการลงทุนในกองทุนรวมตราสารหนี้ก็เชื่อว่าเป็นประโยชน์นะครับแล้วก็เป็น episode หนึ่งที่ ประทับใจนะครับข้ามมาอีก อันหนึ่งที่ประทับใจนะครับ episode ที่แปดสิบเอ็ดนะครับเป็นการนำเสนอหุ้นแบบ random นะครับประกอบด้วยหุ้น ที เอฟ Mama หุ้น U หุ้น ที เอฟ เอฟ ไอ เอฟ แล้วก็หุ้น พี เอส เอช นะครับที่ประทับใจก็คือข้อมูลเหล่านี้เนี่ยบางที บางหุ้นเนี่ยนักลงทุนไม่ได้รู้จักไม่ได้พูดคุยแต่ก็ไม่ได้มีนักวิเคราะห์ที่จะทำข้อมูลขึ้นมาให้ฟังนะครับก็ไปทำการศึกษาข้อมูลคร่าวๆมาเอามานำเสนอให้กับนักลงทุนได้รู้จักหุ้นเหล่านี้นะครับแบบง่ายๆนะครับแล้วก็โดยที่ไม่ต้องมีที่มาที่ไปนะครับหยิบมาพูดเลยนะครับแล้วก็ที่ประทับใจก็คือพอมองย้อนกลับไปเนี่ยทั้งสี่หุ้นนี้เนี่ยก็ยังเป็นหุ้นที่ดูแล้วก็ยังณเวลานี้ก็ยังน่าลงทุนอยู่นะครับใครที่ ไม่รู้จักหุ้นเหล่านี้นะครับ อาจจะไปย้อนฟังได้นะครับใน episode ที่แปดสิบเอ็ดนะครับ episode ถัดมานะครับที่ประทับใจนะครับก็คือ episode ที่เก้าสิบนะครับ เนื้อหาที่พูดคือ เลือกหุ้นดีไม่ดีจับจังหวะแม่นไม่แม่นเนี่ยลงทุนอย่างไรดีนะครับ episode นี้เป็น episode ปิดท้ายก่อนที่ผมจะพักการทำพอดแคสต์ไปช่วงระยะเวลาหนึ่งเพื่อไปสอบตัวคุณวุฒิ ซี เอฟ พี โมดูลสองนะครับก็ เพื่อที่จะเป็นคุณวุฒิในการทำงานนะครับ episode นี้เนี่ยประทับใจตรงที่ว่าเนื้อหาที่ผมไปอ่านเพื่อเตรียมสอบเนี่ยเนื้อหาที่ผมไปอ่านเพื่อเตรียมที่จะสอบตัว ซี เอฟ พี โมดูลสองเนี่ยปรากฏว่ามันมีเนื้อหาที่น่าสนใจ แล้วก็สามารถนำมาเล่าให้กับนักลงทุนได้ฟังได้ด้วยนะครับก็ก็ถือว่าเป็นอีก episode หนึ่งที่น่าประทับใจนะครับก็ นักลงทุนลองไปฟังดูได้นะครับใน episode ที่เก้าสิบ หลังจาก episode ที่เก้าสิบเนี่ยก็พักไปประมาณสักสองสัปดาห์ได้นะครับแล้วก็กลับมาทำใน episode ที่เก้าสิบเอ็ด นะครับก็ เพราะฉะนั้น episode ที่เก้าสิบเอ็ดก็เป็นอีก episode หนึ่งที่น่าประทับใจ episode นี้เนี่ยพูดถึงหนึ่งคำถามที่นักลงทุนซึ่งประสบความสำเร็จถามตัวเองเสมอเรื่องเนื้อหาก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับเป็นเอ่อเป็นคำถามที่นักลงทุนต้องถามตัวเองนะครับว่าเอ่อในการลงทุนเนี่ยควรจะถือหุ้นแบบไหนแล้วก็มองการลงทุนในหุ้นนั้นเป็นอย่างไรแต่ที่น่าประทับใจก็คือว่ามันเป็น episode ที่กลับมาทำหลังจากหยุดไปครับเพราะว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า ในแง่หนึ่งก็คือถ้าถ้ามันหยุดไปเนี่ยการความต่อเนื่องมันก็ขาดไปนะครับถ้าไม่ได้กลับมาทำเนี่ยก็อาจจะทิ้งยาวไปเลยนะครับเพราะฉะนั้น episode เก้าสิบเอ็ดที่กลับมาทำเนี่ยก็ทำให้การทำพอดแคสต์เนี่ยดำเนินมาต่อเนื่องจนถึง ปัจจุบันนี้นะครับก็เป็นอีก episode หนึ่งที่น่าประทับใจแล้วก็มาถึง episode ที่หนึ่งร้อยนะครับครบหนึ่งร้อย episode เนี่ยก็เช่นเดียวกันนะครับก็ยังก็เป็นเรื่องของการกลับมารีวิวหุ้นที่พูดตั้งแต่ episode ที่ห้าสิบเอ็ด เป็นต้นมาถึงเก้าสิบเก้านะครับแต่ก็น่าประทับใจตรงที่ว่าครบ หนึ่งร้อย episode พอดีนะครับแล้วก็ตรงช่วงจังหวะ episode ที่ เก้าสิบมาจนถึงหนึ่งร้อยเนี่ยก็เป็นเป็นช่วงที่มีกลุ่มผู้ฟังใหม่เข้ามามากขึ้นนะครับก็เป็นช่วงบรรยากาศที่ค่อนข้าง ส่วนตัวก็ค่อนข้างประทับใจนะครับ ข้ามมา episode ที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะครับเป็นเรื่องของการกระจายความเสี่ยงให้ดีเป็นสิ่งสำคัญที่ที่จะส่งผลต่อการลงทุนให้ดีด้วยนะครับเป็นความเห็นของคุณเรดาริโอนะครับผู้จัดการกองทุน รายใหญ่ เบอร์ต้นๆของโลกเลยนะครับที่น่าประทับใจตรงนี้เพราะว่า เอ่อนอกเหนือจากการที่ผมเอามาพูดในพอดแคสต์แล้วเนี่ยผมผมมีการเพิ่มเติมในลักษณะที่ว่าเอาข้อมูลเหล่านี้เนี่ยไปโพสต์ลงใน Facebook ไปโพสต์ลงในบทความด้วยซึ่งมันก็เป็นการสื่อสารในหลายช่องทางเดิมทีเนี่ยพูดพอดแคสต์ก็พูดอย่างเดียว นะครับพูดอย่างเดียวพูดแล้วก็จบไปแต่ว่า ในมุมของในใน episode นี้เนี่ยเป็นการเริ่มต้นที่จะเริ่ม เอาข้อมูลที่พูดเนี่ยไปลงเป็นบทความด้วยนักลงทุนที่ชอบอ่านก็ได้อ่านด้วยแล้วก็ได้ประโยชน์ด้วยแล้วก็ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย episode นี้เนี่ยเป็น episode ที่เริ่มต้นมีการขยายไปในช่องทางของ Spotify ด้วยนะครับจากเดิมที่มีแต่ SoundCloud เนี่ยพอ episode ที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดเนี่ยก็เริ่มมีขยับไปที่ Spotify ด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็เป็นอีก episode หนึ่งที่น่าประทับใจข้ามมาอีก อันนึงก็เป็น episode ที่หนึ่งร้อยสิบสี่นะครับพูดถึงหุ้น อี เอ นะครับก็รู้สึกว่าเป็นการพูดหุ้น อี เอ เนี่ยตัวนี้เป็นการพูดประกอบกันระหว่างข้อมูลที่มาจากบทวิเคราะห์หลักทรัพย์ กับข้อมูลที่ได้ไปศึกษาจาก ด้านนอกมานะครับเมื่อเอามารวมกันเนี่ยก็เป็นข้อมูลที่ค่อนข้างจะแน่นแล้วก็นักลงทุนเนี่ยถ้ามาฟังเนี่ยก็จะได้ประโยชน์ทั้งในแง่ของการลงทุนแล้วก็รู้จักตัวบริษัทมากขึ้นด้วยนะครับ episode ที่หนึ่งร้อยสิบสี่ก็น่าประทับใจแล้วก็รูปก็สวยด้วยรู้สึกว่าประทับใจว่าเออรูปมันก็สวยดีนะครับ แล้วก็ข้ามมาอีก episode หนึ่งนะครับใน episode ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ ขออภัยนะครับเดี๋ยวขอดูนิดนึง episode ที่หนึ่งร้อย สี่สิบสามนะครับก็เป็น episode ที่พูดถึง วิกซ์ Index นะครับ วิกซ์ Index นะครับก็ เป็น episode ที่ ช่วงเวลานั้นเนี่ยมีการพูดถึง วิกซ์ Index เยอะเพราะว่าตลาดหุ้นเนี่ย พลิกมาจากจากการที่ ทรงตัวมาดีๆเนี่ยกลับมามีความผันผวนและในตลาดก็มีการพิจารณาดูถึงหุ้นถึงค่าค่าหนึ่งก็คือตัว วิกซ์ Index นะครับก็ผมก็ไปศึกษาข้อมูลจากภายนอกมาเอามาเล่าให้นักลงทุนฟังแล้วก็ไปเขียนเป็นบทความด้วยซึ่งก็เป็นการผสมผสานในหลายช่องทางก็น่าสนใจใครอยากรู้จัก วิกซ์ Index นะครับลองย้อนกลับไปฟังดูได้นะครับ ข้ามมาอีก episode หนึ่งเป็น episode ที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้าครับเป็นการจัดพอร์ตกระจายการลงทุนอย่างง่ายนะครับ episode นี้เนี่ยเป็น episode ที่ ผมไปฟังสัมมนาด้านนอกมานะครับไปฟังสัมมนาของทางบริษัทนี่แหละเป็น in-house นี่แหละไปฟังมาแล้วก็เอามาเล่าให้กับนักลงทุนได้ฟังก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งของการมาเล่าพอดแคสต์นะครับนอกเหนือจากไปหาข้อมูลจากในอินเทอร์เน็ตไปหาข้อมูลจากบทความไปหาข้อมูลจากบทวิเคราะห์อันนี้ก็เป็นการไปฟัง สัมมนาจากภายนอกมาแล้วก็เอามาเล่าให้กับนักลงทุนได้ฟังนะครับก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบอีกหนึ่งความประทับใจที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ข้ามมาที่ episode ที่หนึ่งร้อยหกสิบเก้านะครับ episode ที่หนึ่งร้อยหกสิบเก้าเนี่ยก็ เป็น episode ที่เล่าถึงการจองหุ้นเพิ่มทุน หรือว่าจองหุ้นที่มันมีการขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ อาร์ มานั่นเอง ซึ่งต้องเรียนว่าช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ผมหายไปเลยหนึ่ง episode นะครับ เพราะว่าผมยุ่งมากกับการไปจองหุ้นเพิ่มทุน ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเป็น Jazz ไอ เอฟ นะครับ ซึ่งไปดูแลลูกค้าทำรายการให้ครบ แล้วก็ไม่ได้ทำมาหนึ่งแล้วก็หายไปหนึ่งวันไม่ได้มาทำพอดแคสต์ลง นะครับ ก็พอกลับมาทำเนี่ยก็มาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังนะครับ ก็รู้สึกประทับใจตรงที่ว่ามันก็เพิ่มรูปแบบการทำพอดแคสต์ของเราอีกครั้งหนึ่งก็คือว่าเป็นการเล่าประสบการณ์ที่เกิดขึ้นจริงนะครับ แล้วก็เล่าถึงสิ่งที่นักลงทุนเนี่ย บางคนอาจจะเจอแล้วบางคนอาจจะไม่เคยเจอ แล้วก็สามารถที่จะเมื่อเขามาเจอเนี่ยก็จะสามารถที่จะมีความรู้ที่จะสามารถรับมือได้เช่นเดียวกันนะครับ ใน episode ที่หนึ่งร้อยสิบเก้าพูดถึงเรื่องของการจองหุ้นเพิ่มทุน เอ็กซ์ อาร์ นะครับ แล้วก็มาถึงหนึ่งร้อย episode ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองนะครับ เป็นพูดถึงเรื่องการเติบโตแบบ ซี เอ จี อาร์ นะครับ แล้วก็ประโยชน์ในการใช้งาน ซึ่ง ตรงนี้เนี่ยมีประโยชน์ในแง่ที่ว่าหนึ่งก็คือที่ประทับใจคือเป็นบทความที่ผมเคยเขียนไว้เช่นเดียวกัน ก็มาพูดในพอดแคสต์ให้ฟังนะครับ แล้วก็สองก็คือว่าเนื่องจากเวลาที่เราพูดในพอดแคสต์เนี่ยเราจะพูดถึงบทวิเคราะห์บ่อยๆนะครับ แล้วแต่ละบทวิเคราะห์เมื่อพูดถึงการเติบโตของ อี พี เอส หรือว่ารายได้ก็ดีเนี่ย เขาก็จะพูดถึงอัตราที่เรียกว่า ซี เอ จี อาร์ การให้ข้อมูลตรงนี้เนี่ยก็เป็นข้อมูลที่ผู้ฟังเนี่ยสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ในการฟังพอดแคสต์หรือว่าการศึกษาข้อมูลในการลงทุนได้ต่อเนื่องนะครับ ก็ episode ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองก็เป็นอีก episode ที่น่าสนใจแล้วก็รูปก็สวยด้วย บางทีเห็นรูปสวยๆก็ประทับใจเหมือนกันนะครับ ก็เป็นรูปที่ไปหามามาทำแล้วก็เอามาลงเป็นปกให้กับนักลงทุนนั่นเองนะครับ จากหนึ่งร้อย จาก episode ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองข้ามมา episode ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้านะครับ เป็นเรื่องของการทำแผนการลงทุน part หนึ่ง นะครับ อันนี้เป็น part เป็นเป็นความประทับใจก็คือเป็น part ที่เป็นพอดแคสต์ ซีที่ออกมาเป็นซีรีส์นะครับ การทำแผนการลงทุนเนี่ยมีทั้งหมดห้า part นะครับ บวก part พิเศษอีกหนึ่ง part นะครับ รวมเป็นหก part นะครับ แล้วก็ ตรงนี้เนี่ยเป็นการไปทำงานจริงข้างนอกไปเตรียมข้อมูลจริงไปพบลูกค้าจริง แล้วก็เอามาเล่าให้กับผู้ฟังในพอดแคสต์ได้ฟังนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่ง episode ที่ประทับใจนะครับ แล้วก็เป็นซีรีส์ด้วย ผู้ฟังลองย้อนกลับไปลองฟังดูได้นะครับ มีทั้งหมด ห้า ห้า part แล้วก็อีกหนึ่งตอนพิเศษนะครับ ข้ามมาเป็น episode ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบแปดนะครับ episode นี้เนี่ยเป็น episode ที่ คุยยาวที่สุดแล้ว นะครับ คุยไปยี่สิบกว่านาทีนะครับ แล้วก็เป็น episode ที่ ไม่ได้เตรียม ข้อมูลนะครับ ไม่ได้มีสคริปต์นะครับ แล้วก็ พูดรวดเดียวจบเลย เป็นเรื่องของการที่ ช่วงนั้นเนี่ยตลาดหุ้นลงมาสิบวันนะครับ แล้วก็เกิดความกังวลค่อนข้างเยอะในตลาด แล้วผมก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับเพื่อนร่วมงานในที่ทำงาน คุยกัน จริงๆก็คือไม่ได้ไม่มีได้มีการนัดหมาย ไม่ได้มี วาระอะไรก็คุยกัน ในช่วงเวลาการทำงานเนี่ยแหละช่วงพักเนี่ยแหละแล้วก็รู้สึกว่าเออมันค่อนข้างจะมีประเด็นแล้วก็เอามาเล่าให้กับนักลงทุนได้ฟังก็เป็น episode ที่คุยยาวด้วยนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณผู้ฟังนะครับเป็น episode ที่มีคนเข้ามาฟังเยอะมากแล้วก็เร็วมากด้วยนะครับโพสต์ไปแป๊บเดียวเนี่ยมีคนเข้ามาฟังตึมเลยนะครับแล้วก็แล้วก็จนมาถึงตอนนี้ก็ยังเป็น episode หนึ่งที่มีคนฟังค่อนข้างเยอะนะครับใน episode ที่หนึ่งร้อยแปดสิบแปด นะครับแล้วก็สุดท้าย episode ที่ประทับใจก็คือ episode ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดที่ผ่านมานะครับเล่าเรื่องของการโอนหุ้น ระหว่างบุคคลนะครับก็เช่นเดียวกันเป็น episode ที่เอาประสบการณ์ในการทำงานมาเล่าให้กับนักลงทุนได้ฟังนะครับแล้วก็เป็นเอ่อเหมือนกับเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆที่ ประสบพบเจอมาในช่วงของการทำงานนะครับแล้วก็หยิบเอาแง่มุมต่างๆมาเล่าให้กับนักลงทุนได้ฟังนะครับก็ รู้สึกว่าตั้งแต่ช่วงหลังที่เริ่มเอาเรื่องต่างๆมาเล่าให้นักลงทุนได้ฟังมากขึ้นเนี่ยก็ ดูแล้วค่อนข้างที่จะ มีผู้ฟัง พอสมควรนะครับแล้วก็แล้วก็เชื่อว่าน่าจะได้ประโยชน์นะครับแนวทางของพอดแคสต์ก็อาจจะพยายามหาเรื่องเหล่านี้มาเล่าให้ฟังมากขึ้นนะครับในแง่ของการทำงานจริงในแง่ของประสบการณ์ทำงานเชื่อว่านักลงทุนก็จะได้ประโยชน์เช่นเดียวกัน นะครับ ก็ผ่านพ้นไปนะครับสำหรับ ยี่สิบ episode ที่น่าประทับใจนะครับก็ หยิบยกมาเล่าให้ฟังนะครับแล้วก็ถ้าใครฟังแล้วจะย้อนกลับไป ฟังดูอีกทีหนึ่งนะครับก็ ก็ก็ก็ยินดีนะครับ episode แรกๆอาจจะเป็น episode ที่พูดแข็งๆทื่อๆนะครับใคร ไม่เคยได้ฟังลองย้อนกลับไปฟังดูนะครับจะเห็นความแตกต่างระหว่าง episode แรกๆกับ episode หลังๆนะครับก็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 ยินดีนะครับให้ลองไปฟังดูแล้วก็ถ้าใครมีเรื่องอะไรอยากให้พูดนะครับหรือว่ามีเรื่องอะไรที่อยากให้ อยากจะ แนะนำติชมนะครับก็ก็ก็สามารถที่จะส่งเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมไล่เรียงอีกทีนึงนะครับ episode ที่พูดกันใน episode ต่างๆที่พูดกันใน episode นี้นะครับก็ประกอบด้วย episode ที่หนึ่ง เจ็ด สิบหก สามสิบเจ็ด สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบหก แปดสิบเอ็ด เก้าสิบ เก้าสิบเอ็ด หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบเอ็ด หนึ่งร้อยสิบสี่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม หนึ่งร้อยห้าสิบห้า หนึ่งร้อยหกสิบเก้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า หนึ่งร้อยแปดสิบแปด แล้วก็หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดนะครับเผื่อว่าใครจะไปย้อนฟังกันดูนะครับ วันนี้ขอบคุณที่ติดตามนะครับวันนี้พูดยาวสักนิดหนึ่งนะครับก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับแล้วก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขในช่วงวันพักผ่อนช่วงปีใหม่นี้นะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับแล้วพบกันใหม่ใน episode ถัดไปวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ